สวัสดีครับ ผู้ใดมาหาเนี่ย <laughs> รอนานไหม
รอนาน
รอนานเหรอ น้องคอปเตอร์ อุ้ยชื่อเหมือนกับคูเตอร์เลยมานั่งนี่ลูก มานั่งนี่ น้องคอปเตอร์นะครับผม เอฟ ซี อาจจะจำได้หลายๆคนที่น้องไปหลังเวทีไปสมัครวันนั้นเนาะที่อยู่บนรถเนาะคุณเตอร์ไม่ได้เห็นมั้งวันนั้นเห็นไหม
เห็น
เห็นอยู่ใช่ไหมคุณ อันนี้คุณยายคุณย่าเหรอคุณย่าเนาะคุณย่ามานั่งพี่คุณย่า คุณย่ามานั่ง ก็น้องคอปเตอร์ไปไปอ่าสมัคร ที่ที่วง แล้วก็วงเรามันก็เต็มนะครับพี่น้องวงเฮามันก็เต็มแล้วก็สามารถฉีกวงเฮาคือหนึ่งรถนะครับผมรถมันก็ ไม่มีที่นั่งแล้ว เดินสายกับวงไปได้ไหม ค่อนข้างที่จะตอนนี้คือแน่นไปบ่ได้พี่น้อง อืม แล้ววันนี้คิดว่า ผู้ใหญ่พี่ได้มาหาเห็นอย่างเมื่อเนี่ยคิดว่า
ก็บ่รู้ครับ
บ่รู้บ่ บ่รู้น้องคอปเตอร์ก็อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบสามครับ
สิบสามปีสิบสามปีขึ้นอันพ่อกับแม่ไม่ไปใส่ครับเนี่ย
ปากันเพิ่นแยกย้ายกันไปไส
บ่ อันนี้เป็นคุณย่าอันบ่เป็นคุณย่านะครับผมในในที่ว่าว่าอันอันที่เขาทายคิดว่าเพิ่นเป็นเป็นหมอลำขอเข่านั่นแหละพี่น้องก็ น้องก็มีความสามารถถือว่า อายุสิบสามปีเก่งครับพี่น้องแม่แพ้วนี่มากแม่แพ้วชอบไปเลยตอนแรกเราก็ปรึกษากันว่าอุ้ยอันขันจีรับน้องเขาวงมันก็คือคงสิบ่ได้นะครับคือน่าจะน่าจะรับเข้าวงไม่ได้เพราะว่าอ่า รถมันเต็มแล้วก็หลายๆอย่าง คือมันมันหลายๆอย่างมันเต็มพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องเข้าใจด้าม เอฟ ซี บางคนเม่นเขามาว่ารับน้องโลดรับน้องโลดคืออยากรับอยู่แต่ว่าหนึ่งหล่ะบุคลากรมันล้นเหลือซะเหลือเกินถ้าน้องไปก็ยังหายังยังหาจุดจุดเข่าให้น้องบ้านใดคือหาจุดเสียบยังไม่ได้ว่าสไปพี่น้องเออก็เลย เพื่อก่อนสิก็เลยก็เลยก็เลยยังดีก็เลยคิดว่า เสี่ยวน้องเขาโตเกียวมิวสิกโตเกียวมิวสิกก็หนูรู้จักใช่ไหมลูก
ครับ
เออโตเกียวมิวสิกก็เป็นค่ายเพลงใหม่ที่เราเปิดขึ้นมาซึ่ง คุยกับคุณย่าแล้วอันนี้ไม่ได้บอกแล้วนี่มามาแบบมาแบบไม่ได้บอกรู้ตัวไหม
ไม่
ย่าบอกไปยังเมื่อกี้นี่
อะไรนะ
ย่าบอกไปยังเมื่อกี้นี่แบบน้ำที
ครับผม
เพิ่นบอกว่าไง
บ่ได้บอกหยังเลยครับ
มีแต่ว่าแบบน้ำมันบ่
อาบน้ำไปลำเดี๋ยวสิพาลำไปลำก่อนหมู่เขาเจ้า
ครับ
บอก ก็ เอ่อ วันนี้แม่แพรวบอกว่าให้มาเป็นตัวแทนก็คือ ให้น้องเข้า โตเกียวมิวสิก โตเกียวมิวสิกอ่ายังเป็นทางการคอปเตอร์
ขอบคุณครับ
เขาบอ
เข้าครับ
สิไปอยู่น้ำบอโตเกียวมิวสิกน่ะ ไปบ่ลูก
ครับ
ไหนลองร้องเพลงให้ฟังซิ <laughs> น้องช็อตฟิวอยู่นะ แม่แพรวบอกให้มา รับหนูเข้าโตเกียวมิวสิค
ครับ
เห็นเอ็นดูในความสามารถของหนู ว่าเออล่ำล่ำเป็นร้องเป็นนะครับพี่น้องถามว่าได้เข้าวงบออันนี้คือเราไม่ได้ให้ให้น้องเข้าวงต้องต้องจะชัดเจนว่า คือไปรับน้องเข้าวง แต่ว่ารับน้องเข้าโตเกียวมิวสิคเพื่อที่จะไปเฮ็ดซิงเกิลหรือสั่งสรรค์ผลงานต่อไปนะครับผมดีกว่ามีความสามารถแล้วไม่มีโอกาสเพราะแล้วเมื่อนี้ก็เปิดโอกาสให้น้องคอปเตอร์ละคุณยา
ค่ะ
ดีใจป่ะยา
ดีใจค่ะ
เนาะหลานใช่เนาะเดี๋ยวจะไปทำเพลงให้
ค่ะ
มวนๆเลยอย่าเลี้ยงมากับมือวะนี่
เลี้ยงมากับมือแต่
เลี้ยงมากับมือแต่น้อย
เลี้ยงแต่แม่หนีแต่น้อยๆจ้ะ
อืม บ่ ทำเป็นลูกทำเป็นลูกคนหนึงเลยเนาะมันเป็นลูก อันนี้เอื้อนย่าหรือเอื้อนแม่นี่
เรียกยากครับ
เรียกย่ามันบ่พ่อแม่ป้ากันแต่น้อย
ครับ
โอ้ชะตาชีวิตมีแต่มีแต่ชุ่มอย่างสี่เนาะโตเกียวมิวสิคก็ได้มีแต่จังสี่เว้ยมีแต่ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือดพี่น้องโตเกียวมิวสิคคอนเซปต์เดอร์เป็นค่ายเพลงที่ตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีสมาชิกในในค่ายเราเป็นเด็กค่อนข้างเยอะอ่าน้องเพลงก็อายุสิบเจ็ดเอ่อน้องซีแกมอายุสิบสิบสองคนล่าสุดก็ครูอ่าก็ครูชินจังก็กแล้วก็อายุหลายแล้วเนาะแล้วก็อันนี้คนที่คนที่สี่บ่นี่ป๊าดพี่น้องมีแต่ซุ่มพ่อแม่อันโอ้ยแต่ว่าน้องเพลงน้องเพลงครบอยู่น้องเพลงพ่อแม่ยังครบอยู่ แต่ว่าคอปเตอร์ก็อาจจะตื่นเต้นกล้องด้วยพูดยังไม่เก่งใช่ไหมลูกอนาคตภายภาคหน้าหนูก็ต้องพูดให้มันเก่งนะลูกนะ
ครับ
ว่าเป็นหยังว่าว่าเก่งไอ้กล้องว่าเป็นหยังแต่ว่ามีความสามารถอาจจะก่อนกันนะลูกรับอย่างก็รับมาให้ฟังให้พ่อฟังดู
ล่ำล่ำ
ฟังเด้อพุทธศักราชลำลวงไตปีวัดสา หลังเขียวองค์พญา ยินเสือนนอแสซอง จังแต่งท้องผ้าแก้วเชิญอังคารธาตุหมู่หวังอัดจุทุทอนทงอูบธาตุปโนม แวนิวาสกาบคุมวางใส่ต่อประคามอารุณกิ่งใบงามแต่งามน้องงามเท ต่อหากแก่ตายต้นพระพุทธามาให้ซืนคงสิยืนคืนคำเพลำศาสนา จังบรรจุพระธาลาก็ความแดนก็คอนขอลาแดนแก่นนาครสถาพรพุทธาฟ้า
อืมอันนี้เขาเอิ้นรับอย่างนี้
ลำพื้นครับ
ลำพื้น <laughs> ลำพื้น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 นะครับ ก็ถือว่ามาแวะแวะรับน้องเข้าโตเกียวมิวสิคเป็นทางการ แล้วก็ส่วนเรื่องของการทำงานหรืออะไรผลงานเดี๋ยวสิจะแจ้งผ่านคุณใหญ่ที่หนึ่งก็คือมือนี้ถือว่ามารับเอาขวัญรับเอาเข้าสู่บ้านโตเกียวมิวสิคยังเป็นทางการ นะครับ เอฟ ซี ก็ ก็ถือว่าตามใจ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ก็ชื่นชอบแม่แพรวก็ชื่นชอบบอสก็ชื่นชอบมีความสามารถแต่บ่มีโอกาสแม่นบอกคุณยา คุณยากับผ้าร้านไป สุดฤทธิ์คือกัน ไปหาล่ำหารองพี่น้องเนี่ยคือชีวิตหมอลำเราเข้าใจแล้วว่าเนี่ยอยู่กับคุณย่าแล้วก็พ่อแม่ก็แยกทางกันแล้วก็ผู้เฒ่ากับแก่คุณย่าก็อาจจะอายุเยอะไปหน้าใช่ไหมก็อยากให้หลานมีเขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์หรือมีการงานที่มันไปข้างหน้าได้เพื่อนกับเป็นห่วงอะไรพี่น้องกระซ้ำมาฝากฟังเนาะ
ค่ะ
อืม จังน้อยเบสซิ่งเกินกับสิไป ใกล้เวทีไหนก็จะไปขึ้นเวทีนั้นหมายถึงว่า สมมติเราแสดงภาคอีสานถ้ามันใกล้เราก็จะให้น้องไปขึ้นนะครับผมแต่ว่าให้เป็นศิลปินสังกัดโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเปลี่ยนมาลูก สิเป็นห้าปีสิบปีหรือสามเดือนจะเป็นจักเดือนมาแม่
ห้าปีครับ
ห้าปี ก็เป็นโดนเลยที่ขั้นที่ขั้นที่ขั้นเลี้ยงมันโดดพ้นห้าปีเนาะ ชื่อเด็กชายอะไรนะลูก
เด็กชายณัฐกร ปวารณะครับ
เกิดวันอะไร
วันที่เจ็ดมิถุนายนครับ
โอ้คือมิถุนาตัวนี้ วันวันวันอย่างวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส
วันจันทร์ครับ
โอ้วันจันทร์ คือกันเลยอันนี้ก็วันจันทร์มิถุนาให้กันพี่น้องนะครับผมกะ พระนตัว ขอแสดงความยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่โตเกียวมิวสิคนะลูกนะหนูเป็นคนเก่งมีความสามารถแม่แพรวเขาให้โอกาสก็ตั้งใจทำเอาฝึกฝนเก่งอยู่แล้วเก่งขึ้นต่อไปอีกเดี๋ยวมือใดสี่ โปรเจกต์เฮ้าสีเลือกมือใดให้สีบอกนะครับผมแล้วอัปเดตผ่านคุณย่าเมื่อนี้จะไปแสดงซีท่านะครับผมแต่เราค่อยว่ากันนะลูกนะ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
มีความรู้สึกยินดีครับ แล้วก็ดีใจครับ
ดีใจ
ครับ
ปกติปกติอยู่บ้านเห็นอย่างยานี่
อัน
เป็นจังไงนี่ว่าง่ายบ่
การมีแต่ไปรำเลยค่ะ
มีแต่ไปล่ำมันบ่
จ้ะค่ะ
ปกติคือไปล่ำ
ไปรำขอเขารำเปิดหมวกค่ะ
คุณแม่เป็นลำเปิดหมวกคือคุณแม่เราไปล่ำอยู่ตลาดแม่นบ่ล่างมือเขาก็บ่ให้ล่ำ
ค่ะ
ล่างมือเขาก็บ่ให้เขาก็ไม่ให้เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม
บ่ให้ลงตลาดจ้ะ ลางมื้อก็ไปขอเราก็ตลาดบ่บ่ให้บ่ให้มีหมอลำขอบ่ให้มีหมอลำไปขอเปิดหมวกจั่งซี้นะ ปิด
คุณย่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจคนภาคกลางหรือคนภาคเหนือกำลังดูอยู่คืออย่างมาล่ำขอเขาก็คือเราไปร้องเพลงแล้วก็อาจจะไปเปิดหมวกอะไรเงี้ยร้องเพลงร้องกลอนลำอะไรเงี้ยที่เรามีความสามารถทำได้กันแล้วแต่เพื่อนสิหายบอ
ค่ะแล้วก็
คือเราไปวางหมวกเหมือนเหมือนดีกีตาร์นะวัยรุ่นอยู่ตลาดนัดคนเดินน่ะเขาก็สีดีกีตาร์บอแต่ว่าอันเพื่อนก็สีร้องหมอลำ
ค่ะ ค่ะ
แม่นว่าคุณอยากกับล่ำเหมือนกันบอ
จ้ะรำคือ
คุณอยากกับล่ำน้องกับล่ำเดี๋ยวสิจัด จัดหนึ่งรอบอยู่ ให้คุณให้หลานกับยาไปเฮ็ดอยู่ที่ตลาดเขาก็สิไปนํพี่น้องก็สิไปดีดกีตาร์กัน ไปดีดเปิดหมวกกัน
ค่ะ
น้องคอปเตอร์นะครับผมยินดีครับต้อนรับเข้าสู่โตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการแล้วก็คุณย่ามีความรู้สึกยังไงตอนนี้
ค่ะดีใจ แบบบอกบ่ถูกค่ะ ดีใจที่เขาตั้งใจไหมค่ะอยากย่าจะไปรำนะย่าจะไปรำผมจะไปรำคือก็เลยบอกจังน้อยอั่นย่าสิเหมารถพาไปรำหมู่เพิ่นไปรำแล้วไปแต่งของไว้ก็เลย ตัวรอให้ไปอั่น
อืม อืม
แต่งของไว้สุดเพชรสุดหยังไว้
ไหนดูซิบุคลิกอ่านั่งหลังตรงๆซิฮึบ เออถ้าไปจะเป็นศิลปินให้ดีๆฮึบขาอยู่สิดูมันก็รู้น่ะเออมาเป็นบาวซื้อจังหน่อยอีกประมาณสองสามปีนี่สิรอ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันแตกบาวจังหน่อยสิบสี่สิบห้าก็สิเป็นบาวจ้อยก็อีกแล้วก็แต่งขึ้นก็สิรอตอนนี้ ยังเป็นแบบว่า อยู่ในไข่อยู่เดี๋ยวปอกเปลือกก่อนไปอยู่น้ำตัวไปอยู่น้ำตัวเกี่ยวมิวสิกนี่รอขึ้นทุกคนบ่ต้องห่วงเออนี่แหละเวลานั่งเราต้องนั่งตรงนี่แบบนี้ลูกเออบุคลิกเราจะได้รอๆ โตเกียวมิวสิกรอทุกคนนะครับพี่น้องโอเคคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นทางการแล้วจบที่คลิปนี้อำเภอศรีธาตุนะแม่เนาะนี่คืออำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีลูกหลานชาวเมืองอุดรคนแรกที่เขาโตเกียวมิวสิกรอติดตามว่าจะเป็นจังใดคนที่สี่ได้เนี่ยคนที่สี่อันนี้คือบริการขายเพศพี่น้องอันนี้คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมารับเข้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก <laughs> ขอลำเพื่อนนี่จะก่อนก่อนก่อนจะปิดคลิป
โอ้ยเดนางชายน้องน้ำตาน้องได้ลังหงพังแต่เล่าสาวเจ้าสั่งทำขาดพี่ซ้ำบ่มีห่วงดอกแด่บ่แย่แสเลยนางสั่งทำลงได้ใจคนแพ้อุเป็นแผลลูกเนาความจงมีแต่เจ้าชายเสาสุวรรณห่อนมือนั่นคงจะมอนสุขสมฝ่าแต่เสียงลอยลมไปซอยงานนางนองยืนมองน้ำตาไหลหยุดยืนมองเขาลดน้ำสั่งให้ถือสอดเรายืนเก้อมองมือสอดเรายืนเก้อมองมือจิตใจละมือเปื้อพันลำพันนอนฝันเจอละเมอน้ำเศร้าคำแสละกำปวดดาวมันเป็นแป้วบ่หายปานถูกไล่ลงระวังกลางใจเคยมีไผมามองส่องแนมไทยบังนางเดลาสิมาเอายาตาใจให้แน่บ่มีทางสิแก่คุณแพ้จังผมลากขาลมหลุดดวงดองแน่ได้แต่ยืนและมองส่องดูเขาชื่นยืนมองน้ำชีไหลบ้านมันกับตะวันเดินผ่านผีไป เสสุธรก่อนเคยใช้ไล่เหตุไฉนเปลี่ยนไปวกวนคนจนอย่างพี่ขอพานมีโนนงคานจะบอกไม่สนนี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่บ่ดนไม่เหมือนคนขาวรวย ชาตาซอยเกิดมาเป็นคนซอยสิขอเดินทางไม่แม่นางเอ้ยคนใจบ่แน่อย่าเว่เลี้ยวปานเห็นเป็นผู้แพ้แต่ความรักเคยวันท้อละมาในนอว่าพอที่แล้ว
โอ้ยลูกคอ
แนวคนแพ้คือแพ้ขัดเคืองคือขึงขัดคนน้ำหลุนผ่านกายเจ็บปวดหายใจปีนางนาเจ็บปวดหายใจปีนางนาวันนี้ว่ากับพี่นางของผมนางของความสุข
ของน้องคือเหมาะกับหมอลำขนาดแท้เลยคือเป็นเสียงหมอลำโบราณโบราณมากคือโบราณกว่าตัวคืออายุเท่าไหร่สิบสาม สิบสามสิบสี่แต่ว่าเสียงไปแล้วเกือบสี่สิบห้าสิบแล้วก็ร้องแต่เพลงเทาๆเทาๆอะไรแห้งมาก เพื่อบอสแห้งมากคือแบบทุกคนมักเพลงเทาๆอยู่แล้วแล้วก็ร้องไปวันนั้นไปขึ้นรถก็คืออุ้ยแมวชอบมากแม่บอกว่าคิดงานในหัวไว้หมดแล้วโอเคโตเกียวมิวสิกยินดีต้อนรับจะเป็นทางการนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ